สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการสัตว์ประหลาดไฟ
ประหลาดไฟ รายการนี้เป็นรายการที่จะตามหาสัตว์ประหลาด Number One โดยการเอาสัตว์ประหลาดมาสู้กันนะครับ
ใช่แล้วซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการที่ยอดวิวน้อยมากๆเลยนะครับ
<chuckles>
บางทีรายการนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่นานนะ เพราะว่าตัวละครถ้ามันซ้ำๆเกินมันก็อาจจะแบบว่าน่าเบื่อเกินไปนะครับผม
ไปจบซีซั่นแล้ว ไป ๆ กลับ ๆ
ซึ่งวันนี้นะผมเราก็มีผู้เข้าแข่งขันมาเหมือนเดิมทั้ง แปด คนนะครับ ไปดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างนะทุกคน แล้วใครจะเป็น number one ในซีซั่นนี้ไปดูกันเลย รางวัลในซีซั่นนี้นะผมก็คือ
ไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก สี่ ตัว
ยู
โอ้โฮ หิวกันแล้วใช่ไหมล่ะ
ยิ่งซีซั่นเนี่ยมากเท่าไหร่นะจำนวนไก่ที่เป็นรางวัลก็จะมากเท่านั้นนะครับผม
แหม พวกเราลงทุนสุด ๆ
ลงทุนมากไปซื้อไก่หน้าปากซอยนะครับ
<chuckles> อยากจะเป็นผู้เข้าแข่งขันบ้างอะ แบบว่าไปสู้กับสัตว์ประหลาด อะไรแบบเนี้ย
โอ้คุณอย่าหวังเลยคุณแพ้อยู่แล้ว
เอช แล้วก็หลบ ฟุบ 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 นี่ ชึบ ฟึบ
อ่ะผมเอาตัวเล็กให้เลย <laughs> เนอโป้
เฮ้ย เฮ้ย ตัวเล็กเหรอ เฮ้ย นี่มันจะดูถูกกันเกินไปแล้ว แต่ว่าแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> คุณจะทำอะไร เฮ้ย
ขอโด๊ปก่อน
คุณกินเค้กเพื่อเพิ่มเลือดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เขาจะสามารถจัดการเนอโป้ได้หรือเปล่า ถ้าแพ้ตัวเล็กนี่คือตัวใหญ่อย่าไปหวังเลยนะ สู้มัน ตีมัน
เออ โอ้โฮ โอ๊ย
<laughs> ตีมันเลย โอ้โห
อาโอ้โฮ
เรียบร้อย
ตัวระเบิดเลย ตัวระเบิดเลย โอ้โฮ มันแรงมาก และนี่ก็คือสัตว์ประหลาดที่จะเข้าร่วมในศึกนี้นะครับ อื้อฮือ
ยู
โอ้โฮ หมุน หมุนไปดูอีกรอบมา เฮ้ย อีกสักรอบหนึ่งอะ เฮ้ย อีกสักรอบหนึ่งอะ อีกสักรอบ โอ้โฮ หมุนยาว ๆ ไป โอเคนะครับ ก็จะมีเป็นแบบสัตว์ประหลาดหน้าเดิม สอง ตัวนะครับ ก็คือ Old Detective กับ Hey Man Stop a Minute นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นแบบน้องใหม่ไฟแรงนะครับ อยากจะตบรุ่นพี่หรือเปล่าฮะ ส่งเสียงเพลงน่ารำคาญมาก <chuckles> ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับ
โอ้โฮ คุณหนูเสียงน่ารำคาญมากเลยนะครับเนี่ย ดูสภาพหน้าตาไม่น่าชนะเลยนะเนี่ย
เฮ้ย อย่าดูถูกผมนะ
โอ้โฮ เสียงก็เด็กน้อย
ถ้าคุณด่าผมอีกทีเดี๋ยวผมไปกัดสายไฟบ้านคุณนะ
นี่ก็ โอ้โฮ ดูเก่งมากเลยนะครับเนี่ย
แต่คุณชอบเพลงผมไหมผมเปิดเพลงไง
ไม่ชอบ รำคาญ ปิด
แล้วกดปิดยังไงวะ
ปิด เออ ปิด เดี๋ยว เดี๋ยวเอาชะแลงขุดหน้าเลย เออ ขุดหน้า นี่มาสัมภาษณ์หรือมาหาเรื่อง โอ้โฮ
คุณคิดว่าผู้เข้าแข่งขันใครจะชนะอะ
คงเป็นแมงมุมนะผมว่า
อ๋อ ตัวแมงมุมนั่นก็คืออะไรนะจำชื่อไม่ได้
แมงมุมลายตัวนั้น ใช่ไหม?
ผมว่าไม่ใช่แล้วไปเล่นตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นเลย มันจะมีตัวเครื่องเล่นของเล่นอยู่เนี่ยผมว่าตัวนั้นน่าจะชนะนะ เพราะว่าเขาดูโหดดีดูตัวใหญ่ดี
แต่ว่าเราก็คงดูถูกตัวอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มคู่ต่อสู้กันเลยนะครับผม แล้วมาดูซิว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนจะได้สู้กับตัวไหนนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวขอสุ่มกันจิ๊บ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  The Lamp ปะทะกับ The Extra Slide
Hush ปะทะกับ Old Detective
Hey Man Stop a Minute ปะทะกับ The Hugger
Fully Grown ปะทะ Cartoon Mouse
ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคุณ
ใช่ ผมก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะครับ
ขออภัยด้วยครับทุกคนขออภัยผู้คนทางบ้านด้วยนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะในคู่แรกนะครับผม The Lamp ปะทะกับ The Extra Slide นะครับต้องถามคุณก่อนว่าคุณเชียร์ตัวไหน
ผมเชียร์ The Lamp นะ
งั้นผมเชียร์ The Extra Slide แล้วกันณตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ได้เข้าสังเวียนเรียบร้อยแล้วมาดูซิว่าตัวไหนจะชนะเริ่มอย่างรวดเร็วเลย ศึกสัตว์ประหลาดของทั้งสองนะฮะดูโหตีรัวมาก
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ นึกว่าถูกกินที่แท้วาร์ปนี่เอง
เออตัว The Extra Slide อ่ะ
อาอ้าว
อ่ะยังไม่หายยังไม่หาย
อ๋อ
เออเขามาตีกันนอกเวทีแต่ทำไมตัวนี้เขาดูเหมือนไม่ตีอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย เขาตีอยู่ แต่ว่าเหมือนดูดเลือดมากกว่านะ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ย
เอื้อ
เรียบร้อย The Lamp เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับคนที่ชนะก็คือ The Extra Slide ยูฮู
ยินดีด้วยกับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ
มาถึงตัวที่ผมเชียร์ก็ชนะเลยนะซึ่งคู่ที่สองนะครับผมก็คือ Hush ปะทะกับ Old Detective นะครับผม
เรามาดูกันว่าคุณนักสืบจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่
เออใช่มาดูกันเลยแต่ว่า Hush นี่ก็ไม่ธรรมดานะบอกเลยเขามีฟันที่แหลมคมแล้วก็ฟันที่ใหญ่ยาว
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ไม่ดูมุกผมเลยนะเนี่ย หมือไล่ หมือไล่ แก้หน่อยสิ โอ้โธ่ หรือไม่ หรือไม่ นี่แบบนี้
อ๋อ
เออ เดี๋ยวไม่พากย์ด้วยเลยนะเนี่ย <chuckles>
ไปดิกลับไปดิไม่ให้เงินเดือน กลับจริงด้วย เฮ้ยมาก่อน
ง้อ ง้อ
เอ้ยง้อเร็วง้อมาคุณเชียร์ตัวไหนครับระหว่าง Hush กับ Old Detective
ผมเชียร์ Old Detective <chuckles>
งั้นผมเชียร์ Hush เพราะว่า Hush มีฟันที่ใหญ่ยาวบางทีอาจจะเคี้ยว Old Detective เป็นขนมก็ได้
เคี้ยวกระสุนปืนนะเออ
โอ้ยโหเอาว่ะคู่ต่อสู้ได้เข้าสังเวียนเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับมาตอนนี้โอ้โหยิงปืนไปนัดหนึ่งด้วยตอนนี้
โอ๊ย เฮ้ย โคตรเร็ว
อุ้ย ทำไมเป้า Hush แบบเป้าแดงอะ
<chuckles>
<laughs> โดนยิงเลยตรงนั้นมันน่ะโอ้โหใจร้ายมาก
เฮ้ย
Old Detective บอกเลย
คุณ คุณเรียกว่าแม่นหรือว่า
อุ้ย
เอ๊ย โอ้โฮ
โอ้
รวดเร็วจริง ๆ
โอ้โหครั้งนี้ตัวที่คุณเชียร์เป็นฝ่ายชนะว่ะ
<laughs>
คู่ต่อไปนะครับ Hey Man Stop a Minute ปะทะกับ The Hugger นะฮะคุณเชียร์ตัวไหนอะ
ผมเชียร์ The Hugger แล้วกันนะ
งั้นผมเชียร์ Hey Man Stop a Minute
ขอให้ชนะแล้วกันนะ
โอ้โหแมงมุมนี่แบบกินพื้นที่มากเลยนะคุณเริ่มโอ้โหดูหัวโขกเป็นไงหัวโขกขาหัวโขกขาเป็นไง
โอ๊ยๆเอาครับ เอา เอาขาจิ้มตามัน จิ้มหูมัน
นี่ไม่ใช่แค่ศึกของสัตว์ประหลาดแต่เป็นศึกของกรรมการด้วย
<chuckles> จัดการมันซะ
เอาขาเล็กๆของนายฟาดมัน
เลย ถ้าชนะเดี๋ยวเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งเลยอะ
แต่เฮ้แมนถ้านายชนะคือนายได้ไก่สี่ตัวไปเลยนะ
แต่เหลือตั้งหลายคู่นะเอออาจจะไม่ได้กินสักตัวเลยก็ได้นะ ไม่รู้ว่านั่งรออยากเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแมงมุมโดนกินเหรอ
ทำไมมัน มีอะไรอยู่ตรงนี้
เฮ้ยยกยกเอายกไม่ได้ด้วย
เฮ้แมนเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ อยู่ๆแมงมุมก็หายไปเลยไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
แมงมุมก็น่าจะเหนื่อยนะ <chuckles> อาจจะหนีเข้าเข้าที่แคบก็ได้ <chuckles>
เอ อเป็นไงเป็นไงคุณเป็นไงผมถามหน่อยเป็นไงรู้สึกไงบ้างกับการพ่ายแพ้ในรอบที่สองนี้
ผมก็รู้สึกธรรมดาดีนะครับ
อย่าเลยอย่าเลยผมรู้ว่าคุณเสียใจอยู่ข้างใน
ใช่ผมก็เสียใจอยู่นิดๆหน่อยๆนะเออทำไมมีปัญหาอะไร
รอบสุดท้ายในรอบคัดเลือกนะคุณเชียร์ตัวไหนระหว่าง Fully Grown กับ Cartoon Mouse
ผมเชียร์ฟูลี่
ผมเชียร์น้องหนูไงผมเชื่อว่าน้องหนูชนะแน่นอน
เอาเลยเชียร์ไปเลย
เราไปดูเลยดีกว่าว่าคู่สุดท้ายนี้ใครจะชนะนะผมในรอบคัดเลือกนะแล้วก็ไปสู่ในรอบอะไรนะรอบต่อไปรอบอะไรนะ
รอบรอบสองคนเอ้ยสองคู่สุดท้ายอ่ะ <chuckles>
เออรอบสองคู่สุดท้ายนะครับผมไปดูกันเลยตอนนี้ทั้งสองก็ได้เข้าสังขารเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยสังเวียนนี่ขนาดไม่ฮาผมยังแก้ให้เลย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะ สำนึกบุญคุณกันหน่อย
มาครับโอ้โหขนาดตัวไม่สำคัญนะอยู่ที่ว่าใจสู้หรือเปล่านะครับ
<chuckles> ทำไมนิ่งหน้าหน้านิ่งเลยวะ <chuckles> โอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไปเชียร์ข้างสนามก่อนแล้วนึงเอ้ยสู้สู้สู้ เดี๋ยวปล่อยอากาศโชว์อะสู้สู้
เฮ้ย
สู้ๆเอ้ย
โหโดนซ้ำไปหลายทีเลย
ตายตายไปซะ
เป็นกรรมการอย่าทำนอกเหนือจากภาคสิวะ
เอ้ยเขาทำร้ายเด็กตัวเล็กๆได้ลงคอนะ
นี่มันคือการต่อสู้
อ่ะ นี่มันคือการต่อสู้ฉันรู้แต่ว่าฉันทนเห็นไม่ได้
เออทีหลังก็ปิดตาไปเลยตอนนี้เราก็ได้ผู้เข้ารอบสี่คนแล้วนะครับผมก็จะมีเป็น The Extra Slide Old Detective Hey Man Stop a Minute และก็ Cartoon Mouse นะครับผมเราไปดูเลยนะครับผมว่าสี่คนนี้นะครับใครจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับผมคุณคิดว่าตัวไหนจะเป็น number one ของรายการนี้
ผมคิดว่าคุณนักสืบครับ
เฮ้ยคุณยังเชียร์นักสืบอีกเหรอ
เออ
เหมือนเดิมนะครับผมผมเชียร์ The Extra Slide นะตัวเครื่องเล่นน่ะ The Extra Slide ปะทะ Old Detective
Hey Man Stop a Minute ปะทะกับ Cartoon Mouse
มาดูเลยทุกคนครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในคู่แรกก็คือเป็น The Extra Slide ปะทะ Old Detective นะครับมาถึงคู่แรกก็เป็นตัวที่คุณกับผมเชียร์เลยแหละ
ใช่
มาดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ผมจะอยู่
คุณน่ะอยู่อยู่แล้วแต่ตัวที่คุณเชียร์ไปแน่นอน
ไปสู่ที่หนึ่ง
ไม่ไปกลับบ้านอ่ะเฮ้แมนกับหนูคุณจะเชียร์ตัวอะไรฮะถ้านักสืบแพ้
ถ้านักสืบแพ้เหรอผมก็คน <chuckles> ผมก็คน <chuckles> ผมก็คงจะเชียร์เฮแมนละนะ
ตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะไปดูกันเลยตอนนี้ทั้งสองได้เข้าสังเวียนเรียบร้อยแล้วมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเริ่มมาเลยมาครับเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหคือตอนหายตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
Old Detective จะมองไม่เห็นนะครับสังเกตได้เลยว่าเขาจะเดินไปที่อื่น
ใช่แล้วก็ตัวของเล่นจะเข้าไปชิดก่อนเลยอ่ะเอาเลยจัดการมัน
Old Detective อยากกลับบ้านหรือเปล่า
เฮ้ย
ปืนที่ถือไว้ก็ไม่สามารถยิงได้ในระยะนี้
ใช่ โอ้โฮ น่าสงสารจริง ๆ ทำไมต้องวิ่งติดมุมอย่างเดียวนะเนี่ย <chuckles>
เออไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย มาสิ มาสิ ฮ่าฮ่า
โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ Old Detective คือจับกินเลยนะจับเข้าปากเลยผู้ชนะก็คือ Old Detective เอ้ยคุณเกี่ยวอะไรเดี๋ยวออกไปรอบนี้เขามาแรงจริงว่ะคุณ
<laughs>
Old Detective เนี่ย
ใช่ บอกแล้ว บอกแล้ว
คือเขาเคยมาในซีซั่นหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้แพ้ไปแต่ในซีซั่นนี้เขามาแรงว่ะ
เขาน่าจะฝึกซ้อมมาหนักไงเออ
โอ้โหสุดยอดไปดูคู่ต่อไปเลยนะฮะ Hey Man Stop a Minute นะครับปะทะกับ Cartoon Mouse มาดูซิว่าใครจะชนะนะทุกคนคุณเชียร์ตัวไหน
ผมเชียร์ Hey Man นะ
ผมเชียร์ Cartoon Mouse ยังไง Cartoon Mouse ต้องชนะแล้ว Cartoon Mouse ก็ต้องไปเจอกับ The Extra Slide
<chuckles> Extra Slide แพ้ไปแล้วเนี่ย <chuckles>
เอาลืมลืมไปเจอกับ เอาใหม่เอาใหม่ Cartoon Mouse ก็ต้องไปเจอกับ Old Detective นั่นแหละทุกคนไปดูกันเลยนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ Hey Man Stop a Minute ปะทะกับ Cartoon Mouse ไปดูกันเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้โอ้โหคู่ต่อสู้ได้เข้าสู้กันแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย จมเข้าไปเลย <chuckles> คุณคิดว่าใครจะชนะครับเนี่ย
ก็ต้องตัวที่ผมเชียร์เด็ก Cartoon Mouse แค่เสียงเพลงนั่นก็มาแรงแล้ว
อ๋อ เสียงดังใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มาแรงจริง ๆ ด้วย
<laughs> ผมบอกแล้ว Cartoon Mouse ชนะโอ้โหขนาดนี้ไม่ชนะได้ไงบอกเลยคุณจำได้ไหมว่าซีซั่นที่หนึ่ง Cartoon Cat เป็น number one นะเว้ย
เฮ้ย
สัตว์ประหลาดการ์ตูนการ์ตูนนี่บอกเลยเลยว่าโหดหมดตอนนี้เราก็ได้คู่ final เลยนะฮะใครจะเป็น number one ของซีซั่นนี้นะผมมาดูกันเลยนะครับได้รับไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกสี่ตัวนะครับ
ทุกคนคงอยากได้กันจนใจเต้นเลย
ผมเชียร์หนูคุณก็เชียร์นักสืบใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นเรามาดูกันเลยในศึก final
เย้ นะ
ถึงแม้ว่าจะเล็งปืนมาแต่ก็คงยิงไม่โดนหรอก
มันจะหลบในเสี้ยววิหรือยังไง <chuckles>
<laughs> ถึงโอจะเท่กว่าแต่ว่าอย่าลืมนะ Cartoon Mouse มีนิ้วมือที่เยอะกว่าดู Old Detective ดิมีแค่สามนิ้วเอง <laughs> พิการได้ไงวะ
เออ พิการ สภาพสมบูรณ์มากมั้ง
มาโอ้โห
อืม ยิงไปนัดหนึ่งก่อน
ศึกครั้งนี้ศึก final ศึกสุดท้ายนี้นะครับมาดูซิว่า Cartoon Mouse นี่จะได้ number one เหมือน Cartoon Cat หรือเปล่านะฮะซึ่งเป็นแบบว่าเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับผม
แมวกับหนูเนี่ยนะ <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
สรุปคือ Cartoon Mouse นะผมได้เป็น number one นะฮะได้รับไก่ไปเลยสี่ตัว
ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วย นี่ก็เป็นแค่ไก่ปกติเท่านั้นแหละเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่คือไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกนะ
การหาไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกอะไม่ยากหรอก การจัดไก่ต่างหาก
การจัดไก่แบบแหกกฎฟิสิกส์นะครับผมขอแสดงความยินดีกับ Cartoon Mouse ด้วยนะครับยูฮูกดเลย
โอ้
โย
เย้
โยเยโยเย
กินไก่ หนึ่ง ชิ้นเพื่อประเดิมหน่อยสิ นะ
โอ้โหเป็นไงครับอร่อยไหมครับไก่ย่างห้าดาวหน้าปากซอยสำหรับตัวไหนที่อยากกินไก่แบบนี้สามารถสมัครเข้าร่วมรายการมาได้เลยนะฮะที่ Email at gmail dot com นะครับ
ครับ
ใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop นะครับผมสำหรับวันนี้รายการสัตว์ประหลาดไฟซีซั่นที่สี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบายเออ
คุณดื้ออย่างไรนะคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
<chuckles>